โอ้โหพี่ได้จะกดเลนหนักขนาดนี้ โอ้ มันโดน first blood อีกแล้วโดน first blood ทุกตา อุ๊ ตัวเรามันไม่เก่งต้นเกมเลยอู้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 อ้าวอ้าวอ้าวเจ็บนะเจ็บนะ โอเค เวฟเข้าต้องอยู่ต่อ ได้ไหมวะเหมือนจะคอมโบได้เลย โดนอยู่ รอมา เดี๋ยวเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว skill zone มันเยอะจังเลย อ้าวเรียบร้อยอุ้ยมันแฟนแล้ววะ ได้ไหม เฮ้ยล็อกขาตายอีกนายไปโอเค โอ้มีฟอร์จูนตายไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร skill cooldown มา ตาย เออ ตายสวย ได้ฟีดแรกด้วยว่าตานี้ เฮ้ยมันไม่ยอมเสีย control เจ็บไปก่อนนะไม่ยอมเสีย control อ่ะ เอ้ย ถ้าได้อีกชุดมันน่าจะตายเลย อ้าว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 ต้องกลับแล้วนะ ขอ control นะอ๋อจะเอาไหมจะเอาไหม เฮ้ย เอาดิบูม โอ้ยโดนล้อมโอ้ตาย
You have been slain.
เอามันดีมัน warp รอขนาดนี้ เอายืนตี บุ้มไฟเผามีทุกอย่าง
Killing spree.
เอามันดิ เอาตันฟรี แปะแปะตาย
Shut down. An ally has been slain.
เอามันดิ เออ อุ้ยอุ้ยยีแบกเกิน ตันให้เพื่อนตันให้ตันให้ เออแบก
Triple kill. Shut down.
ต้องได้กลาง เอ้ยมันกิ้งมาแต่มันเสียกิ้งไปแล้ว ติดสแต็กโอ้ยเอาไปติดเพื่อนด้วย ไอ้แรมมัดมันโลละ ถ้าคาตามันเข้ามาแล้วก็อันติ1แล้วก็2การันตีติดสแต็ก
An enemy has been slain.
เอ้า แล้วเลบองไปอยู่ทำไมตรงนั้นวะน่ะ
Ally has been
โอ้ยเพื่อนโดนอีกอ่ะคอมโบ
Enemy is unstoppable.
คอมโบ รอด ไม่รอดแล้วเสียแฟตด้วยนะ
Down.
โอ้ยีไหวไหมยี โอ้ยี
Killing spree.
ถ้ามันจะมังกรเนาะ เดี๋ยวไปเบรกฮะ เออรอ งั้นเริ่มตีกันละ ได้มั้ง เผาสักชุดหนึ่ง โอ้โดนดึงวิญญาณ โอเค ติดสแต็กอะ มันโลมันโลอีเหลามันโล อุ้ย ป่ามันมาอีก
Has been slain.
ไอ้ในพูดนะมันมีวอร์ดเหรอวะทำไมมันเดินดีอย่างเนี่ยน่ะว่ามันมีวอร์ดด้วยเพื่อน โอ้ยไปแล้วมัดยี ผมมาช่วยแล้วเพื่อน เอาต่อ กูตันให้
Enemy has been slain.
เออ
Double kill.
ได้แค่นี้ คาตา เอาแดดแดดแล้วแดดหมดแล้วเสียหมดแล้วอย่างงี้ตายซะมึง
An ally has been slain.
ได้บนนั้นเนี่ย มันกันไม่ได้หรอกเรามีกันเยอะ <laughs> โชว์แกกไปวิ่งไล่เลยวะ สวยงามสวยงาม กลับกลับกลับพอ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  มันวิ่งขึ้นมาละ ไม่ทันวะ ขอสักตัว โอเคสัญญา กลับไหมเรามีบารอนนะกลับไหม
An enemy has been slain.
ไอ้ตัวนั้นมันกลับไม่ได้
An ally has been slain.
พอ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  ตาย โอ้ยเพื่อนยอมแล้ววะมันยังชนะได้เราได้บารอนมัน
Your turret has been destroyed.
เอ้ยโดนเผา โอเค โอ้ยมีฟอร์จูนสวยมาก
Has been slain.
ดันดันดัน เอ้ยเจ็บนะนะ เอามาคนเดียว เอาเผาติดสแต็ก
Has been slain.
ไม่โดนเว้ย
Ally has been slain.
แต่จะรอดยังไง ไม่รอดวะแย่จัด
An enemy has
เอามาดิเพื่อน
An enemy has been slain. You have been
เฮ้ยแลมมัด เงียม
shut down.
โอ้โหมันโดดเข้ามาคนเดียวเลยวะ โอ้ได้มังกรอยู่ จ่าย skill ไปเรื่อยๆเราออกไปไหนไม่ได้ละ ทำได้แค่จ่าย skill
Shut down.
โอเค
An ally
โอ้หมดละ
shut down.
เอ้าไวแลนมัดโดนเผาตาย
An enemy.
ตัวที่สอง โคตรสวยอะมิดฟอร์จูน
An ally has been slain.
มันสัญญาหลบอะดิ
An enemy has been slain.
เฮ้ย ไม่รอดเว้ย
You have slain an enemy. Your team has destroyed
เอากลางดีกว่า สวยงาม โอ้ย ยีโดนเปิด ตีไม่ค่อยเข้าแล้ววะ อุ้ย ยีมันไปแล้วอู้มันหลบหมด จ่าย skill อยู่แปะแปะแปะเผาอู้เผาโคตรแรง เผาโคตรแรงเผาโคตรแรง จบได้ไหมเนี่ย ไม่น่าทันน่าจะได้แค่อินทิป อุ้ยมันแว้นยังอะ เอ้ยไม่จบจริงเหรอเพื่อน มันตายสี่นะ โอ้มันจะเอาไปเอาป้อมนอกอยู่ จริงถ้ามารวมจบน่าจะไหวอยู่ อะไร มันเผาไป เออ โอ้ยแย่ละ อุ้ยโดนชนอีก ทำไมพวกมึงไม่จบกันวะเพื่อน โอ้นั่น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  ตัวที่สาม ออกมาดิเพื่อนเรามา ช่วยอยู่ช่วยอยู่ เออ แปะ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  โอ้คาตามันกดสัญญาว โอ้ได้อยู่ นั่นมันยังจบไม่ได้หนีไปเพื่อน เฮ้ย มันจบแล้วเพื่อน ดันเลนเดียวเราไปจบเลย เอ๊ะเดินออกมาดิ
An enemy has been slain.
อ้าวโดนตันอย่างนี้ เอาไปปุ๊บปับปุ๊บปับ
Slain an enemy. An enemy has been slain.
มีออเดอร์แล้วโคตรโกง ไอ้ไฟนะโอ้โหโชแกกมันยืนแทงป้อมเลยวะ โอ้เลือดเยอะเกิน จะรอดยังไงวะเพื่อน
Has destroyed a turret. An enemy has been slain.
<laughs> ไม่รอด
Your team has destroyed an inhibitor.
จบไว้จบไว้จบไว้จบสักที เกมมานานเกินไปแล้ว เออ เกมโคตรนาน GG ครับ GG เราไว้เจอกันเกมหน้า See you next game.